สวัสดีชาวเกมมงเกมเมอร์ทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่ผมในโรโร RozerRose โรโรโรคนหนึ่งคนเดิมเซเลดี้ไปเลย
มันต้องเกมมุงเกมเมอร์ด้วยครับ
เกมมงเกมเมอร์ไม่รู้ครับ
สาระ
เปลี่ยนเปลี่ยนแนวเลย โอ้ยเหนื่อย
คือเราต้อง ต้องหาคนจอยเข้ามาให้ได้ก่อนที่เราจะได้กระเป๋าทั้งหมดนะครับไม่งั้นตาย
อือหือ
ตายแน่ๆต้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวก็มีคนจอย
ก็เราก็มันนั่นโอ้โห ชัดเจนมาก แล้วก็ออกไปเหรอหรืออะไรหรือเสร็จแล้วหรืออะไรวะ ทักเกิลเลยได้ยังไงเพราะอะไรวะ ดูพักเนี่ย
มาแล้วมาแล้ว มาแล้วเพียบเลย
เยอะแยะเลย
ลงไปข้างล่างแล้วบ๊ายบาย
เดี๋ยวเราคุ้มกันข้างบนให้ก่อนก็ได้ ไปแล้ว คุ้มกันอยู่ข้างบน
ประตูเปิดแล้วประตูเปิดแล้วจัดวิ่งลง
วิ่งลงไปก่อนเดี๋ยวเราดูให้ ยังไม่มีคนจอยเข้ามามันอันตราย แพรวๆเอ้ยเดี๋ยวไม่ใช่
โอ้โห เอาหมดแล้วเหรอ
เออดิ ลงมาแล้วจ้า
ยังเลยเนี่ยโดนยิงอยู่เลย
เอาเหรอโทษ ใครเอาหุ้มเกาะ
ต้องยิงหน้ามันเนี่ย
รถอะไรวะเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่ นี่
I go to kill you คุณคือผู้โชคดีสำหรับคลิปนี้นะครับผม
ครับโชคดีหรือโชคร้ายก็ไม่รู้ที่เข้ามาเจอพวกเรานะครับแต่พวกเราก็คงกากมา
ใช่ มาเล่นด่านหำอะไรก็ไม่รู้ ปุ๊บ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 ดูเวลครับ
ออกไปหรือเปล่าอุ้ยอุ้ยหลบกระสุน
อืมอืม ทำไมเขายังไม่ไม่จอยเข้ามา
ไม่ใครเข้ามาเลย เออแม่
I going to kill you เวลสามแปดโอเค ใช้ได้อยู่
น่าจะโอเคนะครับ อู้กูจะโดนแล้วกู เหลือคนนึงอ่ะต้องรอก่อน กูทำไมเมาส์มาเลื่อนหรือว่ากูไม่เล่นนาน
อ้าวอีหยางอีหยาง โอ้แปะกันอย่างนี้เลยนึกว่าจะให้ยิง
อุ้ยค้างเอาเอาอ๋อมาละ ทำไมอยู่ดีเกมค้างก็ไม่รู้อุ้ยอุ้ยเฮียอะไรยิงแรงที่หายสัตว์ มันก็ยิงแรงเกิน
อะไรไกลๆวะ อะไรไกลๆไม่รู้ยิงยิงครึ่งไปไปครึ่งหลอดแล้วเนี่ย
สวัสด แม่งยิงกูแรงมากอ่ะ
ไปเปิดเปิดดิวเปิดดิวเก็บตังค์ ตังค์
ชิงก็ยิงกูจังยิงกูจัง
ตังค์ก่อน
ยิงยิงชิบหายโอ้ย กูจะตายแล้ว เดี๋ยววางกระสุนมาให้เอาไหม
เหมือนกันแหละ ยังยังไม่ต้อง
โห
เหลืออีกสามนาที เดี๋ยวไปดักศัตรูก่อน
เฮ้ยรัดรัดรัด
เพียบเลยเป็นไงเราโอ้โหใครมาเพียบเลยเนี่ย แดงเลย
มาโอ้โหโอ้โหกลับมาจากไหนกันกลับมาจากไหนกันหลับไปให้หมด โอ้โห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 จะตายห่าแล้ว ทำไมทำไมรอบนี้ดูแย่
อยู่ฮิตเทคโคเวอร์สิ มันจะมาจากข้างในเว้ย
ๆเฮ มีหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งด้วย ความวังกล่องเลือดก็จะดีนะปาล์ม
นี่ในนี่ซอง
ไม่เป็นไรแล้วคุมตรงนั้นไปก่อนเอาเลือดเหลือแค่นี้ไม่เป็นไร อุ้ยแอคเซาแล้วชิบหาย
รีวอลเวอร์ยิงไกลไม่ได้เนี่ย
เฮ้ยได้รีโวเวอร์มันยิงไกลได้กระสุนมันใหญ่นะ โหน่าจะเอาแท็บมา
มันยิงไกลไปไกลๆนู่นไม่ได้เลยไง
ทำไมแต่ละคนไม่นั่งยิงกันตรงนั้นไงวะ
ก็ศัตรูอ่ะก็มันมาทางเนี้ย
เฮ้ยนั่นนั่นนั่นทางนี้ทางนี้ทางนี้มาเยอะทางนี้มาเยอะ
ดักฆ่าไง ยิงไข่หลุด ไข่หลุดไข่หลุด
ยิงไข่เขาทำไมล่ะ
อืม
โอ้มาแล้วนึกว่าจะไม่รอดซะแล้วแล้วปิด
เอ อ แรบบิทป่ะ กระต่ายคนไทย
กระตายกระตาย เยอะเท่าไหร่เอ่ยขอขอสักสักสักห้าสิบก็ได้ก็ดี
โอสิบเจ็ดเท่าๆพวกเราเลย
โอเคโอเคพอๆพวกเราอ่ะ ขอเล่นมากับพวกเราเนี่ย
เข้ามาทำไมเข้ามาทำไม
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
สไลด์มาทำไม อืม
ข้างหลังข้างหลังข้างหลังแล้วผิดโดน โอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยโดนเยอะแล้วไปแล้วไปแล้วเอ้ย ปาล์มปาล์มวางกล่องเลือดหน่อยเถอะปาล์ม
นั่นสิ ชิลบ่อืม โอ้โหหน้าหัก
ข้างหลังมีอะปาล์มตรงเซฟอะมีเยอะเลยอะไปดูหน่อยเถอะ นั่นไงกูจะดาวตามแม่งแล้ว
โอ้ย
นั่นไงดาวตามเลยจริงๆแม่งเอ้
แล้วแล้วจะเข้าไปทำไมเนี่ย
ย ก็มึงอยู่แต่ทางนู้นน่ะทางนี้ ต้องดูทางนี้ด้วย
ทางนู้นก็เข้ามาเฮ้ย
โอ้ยก็ดูตรงนี้แหละจะไปไหนกันล่ะ แตง
มันก็หมอบหมอบไปสิครับอย่ายืน
กูก็หมอบสุดชีวิตกูแล้ว
มันเพียบเลยเนี่ยไม่เห็นเหรอไปขึ้นชั้นบน มันอยู่ทำหำอะไรชั้นล่างอ่ะไปข้างบน
กูว่าอยู่ชั้นล่างกันแหละ ไปแล้ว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  อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรวะ แล้วเมียเขายกเขาล็อก
Medic อยู่อยู่ข้างบนน่ะ เอ้า คุณทำอะไรยิงมั้งเนี่ยโอ้โหหลบอยู่หลังเนื้อก่อน
ปาล์มวางกระเป๋าเลือดหน่อยก็ดีนะปาล์ม
อยู่ข้างบน
โอ้ยเคสแค่มันจะเยอะไปไหนวะ
บอกอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน บอกขึ้นมาข้างบน ไม่สบายอยู่คนเดียวเลยเนี่ยอยู่ข้างบนเนี่ย
โอ้ยก็แม่งโยนข้างล่างอ่ะมันไม่สบายมันไม่ มันไม่สบายก็ถูกแล้ว
ใช้ไปแล้วนะไอ้เมไอ้ไอ้ medic bag อะมันอยู่ข้างบน
ไม่มีโอ้โห
โคโรเตอร์โคโรเตอร์
โคโรเตอร์
นาหันละ
อืม เออคุมตรงนี้ก็ได้คุมตรงนี้ก็ดีมันมาทางเดียว ค่อนข้างของกูยิง
ชิว
ไม่เคยไหวหรอเฮ้ย
โอ้ยหามเอ้ย มันยิงโคตรแรงเลย
เออมันยิงแรงมากกันเหรอ ไอ้เชี่ยดีเว้ยไม่หาย
ไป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 เดี๋ยวแอลเซาหมดก็จบแล้ว
ไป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 
ไอ้ห่ำมึงขนาดอยู่ในหมอกยังยิงกูโดนอีก
ในหมอกมันเห็นแต่เราไม่เห็น อุ้ยแค่
นี่มัน medic bag นี่หรอ ammo อยู่ไหนวะ
แอมโมยังไม่ได้วาง
เฮ้ยชิวบอกฮะเจอเจอลูกโม่กูยิงบอก
มาซองบูมามา
นิ่งไปสิ หมด ดิวก็ใกล้เสร็จ
ลีลีลี
ammo ขึ้นไปวางข้างบนเลยดิ
แป๊บหนึ่งดิ
ข้างล่างก็ได้
เดี๋ยววางล่างอุ้ยอุ้ยตกใจเฮีย พวกนี้มันยิงแรงกันจังวะ
เฮ้ย มันอยู่กันโคตรไกลเลย
มันยิงมาจากไหนกันวะ
ใครจะไปยิงโดนวะ โป้ง
โอ้วางระเบิดแล้วเพื่อน วางกระสุนแล้ว
ตรงไหนฟะ
วางเลย ตรงข้างล่าง
ยิงไอ้นี่มันวิ่งไปใฉ โอ้ยเชียบเชียบผมเฮ้ย
เสื้ออยู่ดีนะเว้ยระวัง
อันนี้ด้านบนหมดจังวะ หมดเกลี้ยง
Take the go ไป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  นี่นี่นี่ โอ้ยเยอะว่ะเยอะเว้ยเยอะเว้ยใครยิงวะ ยิงชิบหายไอ้เหี้ยนี่
เอาแก๊สไปด้วย
ไปเลยทุกคนมีใช่ไหมทุกคนเอาไปใช่ไหม เอากองมาหมดยัง
The gold is loaded. Pick up the bags and carry them out of here.
เอาทองหมดแล้วใช่ไหม
หมดแล้ว
ไปคนละอันแล้วเคยเยี่ยม
เฮ้ยเยอะมาก
โอเค
เราต้องมาเอาไอ้นี่น้ำมันอีก
ตรงไหนวะ
โอ้โหเชี่ยข้างนอกเพียบ
ใครใครเพื่อนกูมัน
จะตายอยู่แล้วเนี่ยพัมกินแมนเนี่ย เอาไปแล้ว
ไอ้ก็
หำอะไรหำอะไรมีลูกโม่เว้ย
หำเลยหำงาม
วางแล้ว เป็นอะไรสไลด์อยู่ได้
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง อีกหนึ่งไปไหนคนคนมาคุณมีก็เก็บ
โน่นโน่นโน่นเห็นไหม แก๊สแคน
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ไม่ทันแล้วต้องรอจบเอกอาร์เคาละ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาคุมตรงนี้แหละทำสบายสบายอยู่
ยัดยัดกระสุนก่อน
คุมตรงนี้สบาย
ยิงสาดอย่างเงี้ยแหละมันดิ
โอ้ไปดาว
โอ้โห
ไปช่วยก่อนไปช่วย โอ้ช็อตไอ้ที่นี่ก็ช็อต เสาโคตรโหด โอ้ยพี่นั่นก็ยิงแรงเหลือเกิน แม่งยิงแม่นอย่างกับโป๊ล็อกหัวไอ้สัส
ใช้โปนไหมเนี่ยอืมยิงยิง
คือจะบอกกูทำอะไรไม่ได้เลยจริงๆ
ยิงยิงอยู่ไกลๆนู่น
คือพยายามช่วยอยู่นะเว้ยแต่ไปไม่ได้จริงๆ
โอ้แม่งยิงกูล้มเลย
โอ้แม่งยิงกันเป็นสายฝนเลยอะ จริงๆนะเนี่ย
คงต้องไปแล้วเกมนี้
โอ้
ดักกันเพียบไปหมดเลย
โอ้ย
แพ้แล้วไปยอมเลย หรือไม่ก็
เดี๋ยวต้องช่วยแล้วบิดให้ได้ก่อน คุณต้องเอาไอ้เขาเนี่ยไปก่อน
จะออกไปยังไงอะ ตายแล้วเนี่ยแพ้แล้วเอาปืนสั้นไปไปบู๊เนี่ยโดนเตะตาย
เพื่อ มันเป็นอะไรกับกู อะไรวะ เต็งเลยอย่างนี้ อีกรอบไหม
อีกรอบดิไปเรื่อยๆ
รอบ ก็ได้เราเปลี่ยนหน้ากากแป๊บนึงหน้ากากนี้น่าจะมีแค่แค่นี้ก็ได้ อืม ลองปรับเป็นง่ายไหม
ก็เนี่ยง่ายสุดแล้ว
มีแค่ normal เหรอ
เออ
โอ้โอเคครับไป
โอ้
ก็ถือว่ามาไกลกว่าเราเมื่อกี้นิดนึง
เออแล้วบิดคนเดิมเลย
ขอมีอะไรสักอย่างโอ้โหแล้วบิดเอาเข้ามาเหมือนเดิมเลยนี่หว่า
อ๋อ ammo ไปเยอะกด ready ละไป
เฮ้ยเดี๋ยวเราต้อง เอา ammo ไปใช่ไหม
Get ready for your next round
มีคนเออเราเอาแท็บมาไปนะ
ไม่ต้องอะโคตรไร้ประโยชน์
วัววัวออกจะมีประโยชน์นะ
ไม่อะมันไม่ได้ช่วยหำอะไรเลย
ไม่ได้ช่วยทำเลยนะ
กับดักก็ไม่มีไอ้ไอ้ที่วางวางไปมันก็ระเบิดได้แค่ตัวเดียวอะ
อ๋อโอเคไอ้ก็มันอยู่รูมมันจะโดนไหม
มันเป็น มึงต้องได้ปืนอะไอ้แท็บไม้ไม่ต้องไม่จำเป็นต้องเอาออกไปหรอก
อืม
เอาพวกกระโปรงกระเป๋าอะไรเงี้ยมึง ready ดิ
ในนี้แล้ว I got I got I go to cook I I โอ้ยลิ้นพันเลย I go to kill you มันยังไม่กด <laughs> เขาไม่อยู่หน้าจอเปล่า
I go to kill you นี่มึงไปกิวใครมาก่อนหรือเปล่าครับ
น่าจะ
ผมเห็นยังไม่เห็น ready เลย
นั่นน่ะ
ready ดี
รออยู่นะเพื่อน โอ้น่าเบื่อจริงเลยเออ It's been a major accident
กว่าจะ ready มึงไปกินน้ำมาเหรอ
น่าจับมา
Looks like the diversion worked. They've changed their course.
ขอยัดกระสุนก่อน
Convoy should be here in moments.
อืม
Let's get to work. Take your positions, fellas. Move.
Tackle เห็นไหมบอกแล้ว tackle
Over there.
คือข้ามมาแล้วนี่จะข้ามไปไม่ได้เลย
Ready now. Ten seconds. No fuck up.
No fuck up นะครับ
Wait for it. Wait for the right
มีคนหนึ่งคนไหน วะอ๋ออยู่นี่ไง
No no fuck up แต่กูเห็น fuck up หลายรอบแล้ว
ไม่รู้สิ
มาแล้วเว้ย มาแล้วเว้ย
เราเราอยู่ข้างบนก่อนไหมหรือนายไปข้างล่างก่อน
เลยเสียบ
แต่ละครั้งมันไม่แค่มันยังไม่เหมือนกันด้วยนะ ประตูเปิดแล้วลองไปบู๊ข้างล่างก็ได้มา เรามีช็อตกันอยู่
ไปไหนไปไหน
เดี๋ยวสักพักพอเรามีปืนโอ้โห
มันยิงเจ็บจะตายไปลงไปข้างล่างเนี่ย
กอกหน้าเป็นสี่นัดอ่ะโอ้
ไหนหมดแล้ววะ ไกลๆนู่นเลย
อ๋อ
ลงกันไปหมดแล้วไม่หล่อค่าเลยเว้ย
เดี๋ยวรอบเมื่อกี้นายก็ลงมาคนเดียวไม่ใช่เหรอ
ยัดกระสุนก่อน กรึบกรึบ
อุ้ยอุ้ยเกือบเกือบวิ่งเลย เกือบแล้ว
ไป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 โอ้
Come with me. Hey, Jay, follow my lead. Hey, Dallas, come with me.
พอเหอะ
อุ้ยเกือบไปยิงคนนี่หำ เวลสิบสี่เลย โอเครอบนี้ลดลง
มาแล้ว รอบ รอบนี้เหมือนรอบรอบนี้รอบนี้เหมือนรอบรอบนั้น
ลดลงข้างล่าง ไอสัตว์เอ้ยยิงทางไหนไอ้หำเอ้า
ออกมาสิออกมาสิ
คุณนึกว่าเพื่อนไอ้คุณนึกว่าศัตรู
ออกมาปามออกมาปามมา ระเบิด
เต็มเอ้ยโอ้โหกูตกใจเลย
ชอบตกใจคอลเลเซอร์เนาะ โอ้ย
ยัดเรียบร้อยไปเข้าจุดเดิม ออกไปสิครับ โอ้โหเอ้ยทำไมมันยังไม่ตายปะ
ปกติมันต้องตายเลยคอลเลเซอร์เวน ฟาร์มแรบบิทจะตายแล้วอะแรบบิทโดนอะไรวะ
ไม่รู้อะแล้ว วางกระเป๋าก่อน มากันเพียบแล้ว โอ้มากันเพียบเลยเชดเด้โอ้โห จุก
ขนาดนั้นเลยเหรอวะมันจะเยอะขนาดนั้นเลย โอ้โอ้จุกจุกจุกจริงๆจุกจริงๆจุกจุกจุกแล้วจ้าจุกแล้วจ้า อ้าว
มันวิ่งไปเลย
ไม่ดูเพื่อนเลยมึง
เข้าเข้าห้องละ
ไม่มีอยู่ไหมครับ
เพียบ
อยู่ข้างบนแล้วกูอยู่ข้างบนตอนที่มึงบอกเลยวะ
เพียบครับ
เหมือนปลอดภัยนะเว้ยแต่มันก็ไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่เอาจริงๆ
มันอยู่ข้างบนอ่ะโคตรปลอดภัยเว้ยเพราะว่าถ้าอยู่คนเดียวอ่ะแล้วข้างล่างสามอ่ะแม่งจะมาลุมแต่ข้างล่างแล้วหมูแม่งก็บังกระสุนไง
แอคเสามาแล้วเว้ย กูสงสัยว่ามีคนยิงคนไปหรือเปล่า
มานี้
ครับครับมาแล้วครับ เดี๋ยวดิวมีอะไรค่อยบุกไปทางนู้นเลยไง
หมายแล้วชิว
ชิวชิวชิว
เนี่ยแหละแม่งจุดดักชิวที่โคตรดี ว่าชิวแม่งมาเนี่ย มึงเปิดไฟกันยังไงวะ
ไม่รู้อ่ะเออเปิดไฟไงวะ
กดกด กดทีพิมพ์มาเนี่ย
เออกูว่ากดเหมือนกูเลย เงื้อเดี๋ยวหน้านิ่งอย่า ดิวมีปัญหาปะวะแอคเซาหายไปก่อนค่อยดูดูแล้วกัน ดิวยังโอเคดิวยังโอเคทางนี้เห็นง่าย ถ้าดิวตกทางนั้นลำบาก
วาง วางเข้าไปข้างในดิ วางกระสุนไปข้างในดิ
ตรงไหน
ในห้องอ่ะ
ห้องไหนวะมีสองห้องอ่ะสักห้องหนึ่งเนาะ ห้องนี้แล้วกัน วางแล้วปาล์มวางแล้วเชิญดูเลย ข้างข้าง
เก็บกระสุนจากตรงนี้มา เนี่ยเว้ยถ้าเรามาดักกันตรงเนี้ยมันจะง่ายเว้ยเพราะว่ามันจะมากันแค่ทางนี้
แรบบิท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  แล้วก็เทลยูเป็นไงวะไอ้ก็โอเค
reload ก่อน reload ก่อนไอ้หำ
ดิวติดดิวติดเดี๋ยวดูเกะเดี๋ยวดูดิวให้ก่อน เฮ้ยมาตรงดิวดิวติดดิวติดดิวติด
อืมคานมาทำไม
ดิวมีปัญหาดิวมีปัญหา
คานมาทำไมคาน ยิงตาตุ่มยิงตาตุ่ม
ดิวมีปัญหาไปดูดิวหน่อยไหม
ไม่ไม่ดูไม่ดูไม่ดูแอคเซาอยู่จะไปดูยังไงวะ
เออดูไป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  คุ้มกันเพื่อนให้ก่อน
เจ็บไอ้เนี่ยไอ้นี่แม่งอยู่หลังเนื้อ
เร็ว
ยิงกูจุกมาก
ๆกูรำคาญ กูยิงผ่านเนื้อได้แต่กูยิงไม่ได้เนี่ย โอ้โอ้โอ้ไม่เอาไม่เอาเพื่อนไม่ดี
เสร็จ หัวแตก ลูกโม่นี่ปืนฆ่าช้างจริงๆ นัดเดียวตายอ่ะชิวสองนัดตาย
Special Unit โอ้ยอุ้ย โดนลูกซอง
โคตรแรงเลย เป็นปืนที่ต้องใช้อย่างประหยัดเพราะว่าถ้าหนึ่งหนึ่งแล้วแม่งโคตรกาก
เซามาแล้วเว้ย
โอเคหัวแตก
ไอโกทูคิแล้วบิดทำไมแล้วบิดแม่งกากอย่างวะแป๊บเดียวมันก็ตายอ่ะ
มันนั่นมันกำลังนั่นไง
ชิวชิว
เอาวะ ไอชิวมึง
เห็นยัง ข้างหลังอ่ะมึงไปอยู่ตรงนั้นกันมึงไม่เห็นหรอก
เห็นกูเห็นแต่โคโลเซอร์ว่ะปืนยิงช้างมาดิปืนยิงช้างปืนยิงช้าง
หน้ากากแตกเลยเออล่วงข้างหลังมีโล่ไหมโล่เป็นไงโอเคเรียบร้อยเคลียร์
ยิงหัวมันอะ มันไม่ปืนยิงช้างเนี่ยมันปืนมันปืนยิงสัตว์แต่แต่ว่ามันมันก็ ลูกโม่นี่ก็เป็นปืนที่ปืนสั้นที่แรงที่สุดในโลก โอ้ยเหี้ยแม่งเลย
แม่งเจ็บกันชิบหายเลย ปั๊มจะมีกล่องกล่องเลือดอยู่ใช่ไหมไอ้กระเป๋าเลือดอยู่ใช่ป่ะ
หมดแล้วใช้ไปแล้วใช้ตั้งแต่ต้นต้นเกมแล้ว
ไหนวะ ไม่เห็นเลยอ่ะ แล้ว
โอ้โหโอ้โห
ยิงเข้าเนื้อ
It's the fucking shield
เนื้อหมู ฟรีก็ฟรีไปเถอะ กูยิงมันนิดหน่อย
Holy shit! Load it up! Load up, guys! Get it all to the container yard! Okay, the goal is loaded. Get the bags off the floor.
คนละอันคนละอันเอาไปเซ่มึงก็เก็บเซ่
เก็บหำอะไรเรายิงชิวอยู่ เดี๋ยวไปหาเทอร์ไมล์ไหมโอ้โอ้เจ็บว่ะเจ็บว่ะ
เก็บ ต้องหาแล้วมั้ง ไปเถอะ เธอมาอยู่ไหนไปหาปั๊มไปหาก่อนเหรอ
แม่งเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นไงเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ง
หาอยู่ โอ้โหโอ้โหโอ้โหโคโลเซอร์พี่น้อง
ที่ข้างนอกอย่างเยอะ
หันไปเต็มด้วยโคโลเซอร์ ไปไหนวะ ไม่เห็นเลยอ่ะ แต่เร็วๆก่อนแอคเท้าจะมา
ข้างนอกแม่งอย่างเยอะเจ็บก็เจ็บ
วางทองก็ได้วะ
ยิงก็แรงเข้าไปข้างในแล้ว
วางทองก่อนเถอะ
เราเราต้องอยากอยู่ตรงนี้รอแอคเซาหมด
แล้วก็รอแอคเท้าหมด แคสลิงอยู่ไหน
อ่าเวลสิบห้าว่ะ
โอ้ตายแล้วกูสิบสี่อยู่เลย
เอ้ยเชี่ยใครยิงวะ ไอ้สัตว์
ข้างหลังมาได้เหรอ
ไอ้สัตว์ special พ่อพ่อเป็น free running พ่อเป็น free running โอ้ย
กูเบื่อนะไอ้ special unit นั่นน่ะ
เนี่ยเห็นเป็นเพื่อนเลยไง
เบื่อ
ไอ้แรบบินก็เดินผ่านซะแบบ
น่าจะ
โอ้ยแล้วมึงไม่เอากระเป๋าวาง
แล้ว โกวางวะแต่ละคนมึงรู้เรื่องกันไหมเนี่ย
โกโกวางแล้วนี่หว่าแต่มัน
ยังไม่ครบ
bug มัน bug มัน bug ยิง special unit ก่อนเลยอย่างแรกแม่ง
บั๊กเหรอ ตัว ใช่ใช่ใช้แก๊สโซฮอล์แล้ว
ว่าอยู่แคมป์แคมป์ตรงเนี้ยโอเคนะมันเข้ามาก็ก็ยิงได้ทางเดียว
หนึ่งสองสามสี่ชัก โอเค
ไอชิวแม่งเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ยโอ้ย taser
เอา taser เหรอ
แล้วชิวอยู่ไหนวะ
Rabbit is down ไอสัตว์ Rabbit
แม่งโดนแม่งโดนทุบไง
โอ้กูรู้แล้วทำไมแม่งดาว Special Unit อ่อยหน้าแหกเลย
มากูช่วยอยู่กูช่วยอยู่
อุ้ยไอ้เหี้ยคนก็ไม่บอกกัน กูกำลังจะดาว
เพียบเลยแม่ง
มีสอง
ไอ้ยิงกูนักหนาวะ
แอคเซาแอคเซา
โอ้ยชิวไอ้ชิป
บอกชิวว่าเดี๋ยวไปช่วย
อ้อมแล้ว อ้อมแล้วอ้อมแล้วชิวบอก ชิวบอกชิวบอกฮะสองนัด ให้สองนัดเลยลูกโม่เนี่ย
อุ้ยอุ้ยเอ้ยเหี้ยอะไรยิงเนี่ย
มึงหลบดีๆดิ
อู้ อู้กู snipe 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 snipe
อันไหนเหี้ยเห็นเป็นปืนกลเลยโอ้ย
ข้างบนก็นั่นไง มันอยู่ข้างบน
เย้ ไปบวกกับ special unit นะมึง
โอ้โดนยิงจนดาว อ่ะ
ช่วยอยู่ช่วยอยู่
ตัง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 กิ้วตังกิ้ว มันอยู่ข้างบน
อีกคนไปไหนวะ
ไปดาว หาที่หลบเพื่ออู้ อู้มันจะเยอะไปไหนวะ
Reload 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 อยู่ไอ้เหี้ย bulldozer bulldozer
อู้ ดาวครั้งที่สอง
ไอ้เหี้ย bulldozer bulldozer บอกหน้าแหกไป เหี้ยจะตายหาแล้วเนี่ย
กูก็เหนื่อยนะเว้ย
ยังไม่ยอมแพ้ยังไม่ยอมแพ้จนกว่าจะช่วยเพื่อนได้แต่กลัวล้ม
แต่กู โอ้แล้วก็ดาวสองแล้วเวลสี่สิบก็ทำอะไรครับ กระสุนกูว่าหมด
ยิงใครไม่ได้เลย
โดนละ มันช่วยเวลเพลเยอร์ได้อยู่
แต่เวลเพย์แม่งไม่มีกระสุนไงครับ
ครับ
นั่นคือปัญหาไอ้หำ
แล้วบิดก็ไม่ช่วยครับปล่อยให้แล้วบิดตาย
Special Unit บอกโอ้ย จีจีเลย
ไอ้มันไอ้มันแอคซองมันนานจังวะ หมดแล้วหมดหมด พอเลิก จี จี ใช่ไหม
เอ้ย